นักษัตริย์มะโรงนะครับในปี 2566 หรือปีกระต่ายน้ำเนี่ยนะครับ มะโรงเนี่ยจะได้เดินทางเยอะมากนะครับฉะนั้นเป็นช่วงของการสัญจรนะครับไปโน่นมานี่อยู่ไม่ค่อยติดที่นะครับ คือเป็นช่วงของการออกสังคมเยอะว่างั้นเถอะนะครับ จากปกตินี่อาจจะไม่ค่อยไปไหนหรืออยู่กับที่แต่คราวนี้ได้ไปเยอะละ หรือถ้าใครทำงานที่มันเกี่ยวกับการเดินทางเยอะๆอยู่แล้วนะครับ ปีนี้เยอะกว่าเดิมอีกนะครับดังนั้นเตรียมตัวไว้นะครับเขาเรียกว่าชีพจรลงเท้านะครับดังนั้นด้านการงานนะครับถ้าใครทำงานเกี่ยวกับการเดินทางยิ่งให้คุณนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางไกลเดินทางไกลนะครับดีทั้งนั้นนะครับแล้วข้อดีก็คือ เขาคุ้มครองครับให้เราปลอดภัยด้วยนะ แปลว่าต่อให้เดินทางไกลแค่ไหนก็สบายใจได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่าโหรู้ว่าดวงดีขับรถเหยียบที100กว่าอะไรเงี้ยนะครับหลวงพ่อก็เอาไม่อยู่นะครับหลวงพ่อโดดลงตั้งแต่ก่อน100แล้วนะ ดังนั้นนะครับเราอย่าประมาทนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในด้านการงานเนี่ยมันเป็นโอกาสดีในการพบปะผู้คนเขาเรียก connection มันเยอะแยะมากมายนะครับเราก็ฉวยโอกาสจากจุดนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ถ้ามีใครเข้ามาพูดมาคุยที่มีโอกาสที่พร้อมจะพัฒนางานใหม่ๆหรือชี้แนะแนวทางงานใหม่ๆให้เราก็คว้าไว้นะครับ แปลว่าการงานก็อยู่ในขั้นดีนะครับส่วนในเรื่องของ การเงินนะครับก็ถือว่าเป็น มันกลางๆครับมันอาจจะไม่ได้แบบตูมโดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็ไม่ใช่ช่วงเสียหายนะครับแปลว่ามะโรงก็สามารถทำเงินได้อยู่นะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับช่วงนี้เนี่ยเนื้อหอมนิดนึงนะครับสำหรับมะโรงนะครับคือในปีกระต่ายเนี่ยเวลาเขาเจอกับมะโรงเนี่ยในตำราเราเนี่ยเขาเรียกว่ามันเกิดมังกรไม้ขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเวลามันเกิดมังกรขึ้นมันก็มีคนเข้ามาพูดมาคุยมากมายเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเพราะโดยธรรมชาติของมะโรงนะครับ มันมีความเจ้าชู้แฝงอยู่นิดๆอยู่แล้วนะครับดังนั้น พอเป็นมังกรไม้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหอันนี้ มันเหมือนกับออกหน้าออกตาชัดเจนอะไรประมาณนั้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ขอแค่อย่าไปผิดลูก ผิดผัวผิดลูกเมียใครอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะได้ไม่เกิดเรื่องวุ่นวายนะครับ ดังนั้นความรักก็ถือว่าอยู่ในด้านดีนะแต่แค่บริหารให้มันดีก็แล้วกันนะครับอย่าให้มันเกิดรถไฟชนกันนะครับ ด้านสุขภาพนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะต่อให้เดินทางเยอะก็ปลอดภัยนะครับฉะนั้นมะโรงจะไม่ได้เกิดมันจะไม่ค่อยเกิดเหตุจากการเดินทางนะครับ แต่จะเกิดจากการกิน <laughs> มะโรงในพวกกินแหลกนะครับฉะนั้นเนี่ยมันไอ้ที่ต้องระวังก็คือเกิดจากท้องไส้เนี่ยนะครับการย่อยอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับระบบการกินยันออกอ่ะเขาเรียกระบบนี้นะครับ ก็จะกินอะไรก็ระวังหน่อยนะครับของที่ไม่เคยกินก็อย่าไปลองนะครับเดี๋ยวมันจะแสลงเข้านะครับดังนั้นปีมะโรงในปี 2566 นี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปีที่ดีนะครับ